เอาละครับ แล้วตอนนี้เรามาถึง skin สุดท้ายของโปรเจกต์บุงโกสเตด็อกแล้ว เป็น skin ที่มีชื่อว่าเอโดงาวะรัมโป skin นี้เป็น skin ของ painter หรือว่าจิตรกรสามารถได้รับกันแบบฟรีๆเลยในซองจดหมายของเรานะฮะ โดยชุดนี้ครับจะมาในโทนสีน้ำตาลตัดด้วยขาวและดำนะฮะบอกเลยว่ามีความเป็น artist หรือว่าศิลปินมากๆเลยนั่นเองนะฮะใครที่ชื่นชอบหรือว่าเป็น main ทางด้านของตัว painter อยู่แล้ว ไม่ควรพลาดนะเพราะได้รับกันแบบฟรีๆนั่นเอง โดย skin นี้เนี่ยก็จะเหมือนกับอีก2 skin ครับที่จะมีทางด้านของตัวเครื่องประดับแถมมาด้วย โดยเครื่องประดับของตัวจิตรกรหรือ painter เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวแว่นตา เป็นแว่นใสๆแบบนี้นะฮะไม่ได้มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งรอบครับ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ โอ้โอเราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับผม นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆครับของเอโดงาวะรัมโปนะฮะก็อย่างที่บอกไปครับ skin นี้เป็น skin ม่วงหรือ skin ระดับ A นั่นเองที่สามารถได้รับกันแบบฟรีๆของโปรเจกต์บุงโกสเตด็อกครับซึ่งทางด้านของบุงโกสเตด็อกเนี่ยตอนแรกเนี่ย skin เนี้ยจะอยู่ในลูกแก้วกาชาเว้ยแต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะฮะก็เลยเอามาแจกฟรีเลยฮะถือเป็นการไถ่โทษของทีมงานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกๆคนจะหายโกรธหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามากดเครื่องกันหน่อยครับเจอกับบัดดี้ควีนครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมของเราเป็น Little Girl ครับ Painter ครับและ Enchanted ครับและตรงนี้ Enchanted โดนไปแล้วด้วย1แผลครับผมมาแค่คนเดียวนะแล้วก็มาสุ่มเจอคนอื่นไม่รู้ว่าจะบันเทิงขนาดไหนครับก็เดี๋ยวเรากดเครื่องก่อนละกันเน้นกดเครื่องไปเป็นหลักอุ้ยล้มแล้วล้มค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของ skin ไปด้วยแล้วกันนะฮะโดยทางด้านของช่วงเขาก็จะมาในโทนสีน้ำตาลเป็นหลักครับตัดด้วยสีขาวแล้วก็สีดำทางด้านของกระดานวาดภาพเนี่ยเป็นเหมือนบอร์ดสืบสวนอะไรของเขาสักอย่างแล้วก็ทางด้านของพู่กันจากเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเหมือนขนมป๊อกกี้ฮะเดี๋ยวตอนที่เราวิ่งเนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันอยู่ฮะนะไปก็อุ้ยเรา Little Girl ไม่ได้กดเครื่องเอาแล้วเครื่องจะช้านะครับผม Wanted Order ครับฉายมาที่ทางด้านของ Little Girl ครับมีการเปิดกระจกมาจังหวะนี้แล้วตียังไม่โดนครับ กดเครื่องกันไปก่อนนะครับผมอู้แล้วเบื่อทางด้านบัดดี้ควีนครับจะสลับร่างมาครับแต่เครื่องตรงนี้จะเสร็จฝืนๆกันหน่อยแล้วเรียบร้อยครับเสร็จไปก่อนไปเครื่องแรกครับเพื่อนร่วมทีมนั่งอยู่ที่เก้าอี้ครับ แล้วก็ทางด้านของบัดดี้ควีนน่าจะไล่ทางด้านของ Little Girl อยู่นะ วิ่งมายาวๆครับตรงนี้เอาแล้ว Little Girl เข้าเหมือนกันครับเราส่งข้อความบอกไปแล้วนะว่าเราจะช่วยมาครับมีการ teleport เข้ามาตรงนี้แล้วตีไปโดนทางด้านของตัว Painter ครับเอาละฮะเอโดกาวะรัมโปครับบาดเจ็บกันอยู่ครับทางด้านของบัดดี้ควีนจะไล่หรือเปล่าโอ้โหแล้วเหมือนจะไม่ไล่ครับ กดเครื่องกันต่อยาวๆครับพร้อมกับอาการบาดเจ็บหนึ่งขั้นครับ ยังเล่นกันอยู่ตรงท่อยาวตีไปจังหวะนี้แล้วหูไม่โดนทางด้านเอชาเต้ครับเช็ดเลือดไปที่เรียบร้อยครับทางด้านของตัวบัดดี้ควีนครับ เดินไปหากันต่อครับเอาละฮะ ตรงนี้ได้ประมาณ 60% ครับอู้แล้วเครื่องเซียกดพร้อมผมเลยนะเพิ่งจะได้75นะผมเสร็จไปแล้วนะครับ น่าจะมีจังหวะที่ส่งนกนะทำให้ไม่สามารถ decode เครื่องหรือกดเครื่องได้ครับตรงนี้เพื่อนร่วมทีมจะโดนจับนั่งตรงไหน basement หรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดโดนนั่งเนี่ยต้องเป็น Little Girl หรือไม่ก็เซียครับเขาไปช่วยพวกผมเจ็บอยู่แล้วครับวางอยู่ด้านนอกครับ Wanted Order ฉายไปที่เซียหรือผู้อย่างรู้ครับ Little Girl นั่งแอบอยู่บริเวณท่อยาวครับกดเครื่องกันยาวๆกันไปครับแล้วตรงนี้กำลังจะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ Little Girl วิ่งยาวๆครับ เรียบร้อยไป เอาละฮะตรงนี้ Little Girl จะไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมอาจจะต้อง trade ตายนะ เพราะว่าถ้าไม่ trade ตายเนี่ยอาจจะล้มเร็วได้อยู่เหมือนกันครับอุ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำร่วงไปแล้วครับตอนนี้เรารับหน้าที่เป็นนางปั่นนะปั่นอย่างเดียวไม่ได้จุกไม่ได้อะไรกับเขาเลยครับ ได้อยู่ที่ว่า 70% แล้วอุ้ยเราเสียไปโดนตีหนึ่งทีบันเทิงงานเข้าแล้ว เจ็บทุกคนเจ็บทุกทางครับทางด้านของบัดดี้ควีนเอาใครก็ได้ครับแล้วเครื่องไซเฟอร์ตรงนี้ครับ ได้ประมาณ 80% แล้วเอนชาร์เต็ดกับคาฤหาสน์ไปก่อนเป็นคนแรกแล้ว teleport มาจังหวะนี้ครับเอโดวารัมโปครับต้องฉีกออกมาก่อนเมื่อกี้เครื่องระเบิดไปด้วยครับพยายามที่จดจำใบหน้าแล้วตรงนี้มีการวางกระจกกันมายาวๆยังมีทางด้านของฝ่ายวิวเอฟเฟกต์แล้วตรงนี้เราฉีกหนีออกไปก่อนครับโอ้โหทำได้สวยครับทางด้านของรัมโปครับเดี๋ยวข้ามหน้าต่างตามมาติดๆครับทางด้านของบัดดี้ควีนวาดรูปกันหน่อยครับเดี๋ยวจะวาดให้สวยสดงดงามครับผมตรงนี้ทางด้านของกระดานนะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม skin ด้วยครับสำหรับ skin นี้แล้ววิ่งยาวๆแล้ววาดรูปเพิ่งจะเสร็จและวางจังหวะนี้ครับโอ้โห เสียงเหมือนง้างมือมาแล้วนะเมื่อสักครู่ครับแต่ว่ารัมโปครับยังวางทางด้านของรูปวาดได้ทันนั่นเองเดินฉีกกันมาด้านหน้ามีไม้ก็อยู่ครับต้องใช้ไม้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดบัดนี้ควีนวางกระจกบีบแซนด์วิชเข้ามาจังหวะนี้ได้หรือเปล่าครับโอ้โหยังวาดรูปไม่ได้แล้วอยู่ใกล้ๆจังหวะนี้ครับทันไม่ทันยังไงครับผมมีไม้อยู่ขวามือตีจังหวะนี้ไม่โดนวิ่งยาวๆพับไม้ได้โอ้โห โดนตียัดไม้เข้ามาเรียบร้อยครับเอโดกาวะรัมโปร่วมไปแล้วครับแล้วเพื่อร่วมทีมตอนนี้โอ้โห สุดยอด โอ้โห ไม่กดเครื่องครับ ไปฮิวกันอยู่เอาละฮะ ความบันเทิงจะอยู่ตรงนี้นะครับในการเล่นโซโล่นะฮะโดนอุ้มมาแล้วพยายามที่จะดิ้นกันอยู่จะหลุดหรือเปล่ามันเหลืออยู่ติ่งหนึ่งแล้วตรงนี้โอ้โหนิดเดียวครับ เกือบจะหลุดอยู่แล้วครับทางด้านของเอโดงาวะรัมโปครับ มามีคนแอบอยู่ใกล้ๆครับพยายามที่เข้ามาช่วยเป็นทางด้านผู้อย่างรู้หรือว่าเซียครับส่วนลิตเติ้ลเกิร์ลครับจากเอ็กซเรย์จากเงาตรงนี้ครับเราเห็นกันอยู่ว่ามีการกดเครื่องเพิ่มเติมกันไปมายาวๆโดนบีบแซนด์วิชแล้วโดนตีไปหนึ่งครับผู้อย่างรู้เข้ามาช่วยมาเป็นที่เรียบร้อยต้องวาดรูปเพิ่มเติมสำหรับรัมโป วิ่งยาวๆครับด้านหน้ามีมาให้เล่นอยู่2แผงครับเราตีมาจังหวะนี้ไม่โดนทางด้านของบันดี้ควีนวิ่งกันมาครับทันหรือไม่ทันแล้ววางรูปไปก่อนครับเอาละฮะบันดี้ควีนพยายามที่จะเบิร์นหน้าหนีครับแต่ว่ามันไม่ทันครับส่วนรัมโปครับวิ่งชิงหนียาวๆครับต้องมาดูว่าเครื่องไซเฟอร์มันจะทันหรือเปล่าแล้วตรงนี้ครับไฟวิวเอฟเฟกหรือว่า skill พุ่งไปด้านหน้าครับต้องรอ cooldown อยู่ประมาณ10 วินาทีตีมาจังหวะนี้ไม่โดนจะสลับร่างหรือเปล่าครับ ยังไงครับโอเคเหมือนจะเปลี่ยนเป้าหมายครับ เดี๋ยวเราหาของกันก่อนครับตรงนี้มีกล่องอยู่ฮะต้องหาของชิ้นใหม่ละฮะ จะได้อะไรนะ โอเคเครื่องเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องเรา hunter อยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวเป็นปลอกแขนครับอุ้ยส่งมือเสือน่ารักอ่ะมันไม่ได้มาทั้งแขนเหมือนตัว Mercenary นะ Mercenary นี่คือมาทั้งแขนเลยครับแล้วก็มีเท้าด้วยแต่ว่าถ้าเกิดตัวอื่นเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนอุ้งมือเสืออะไรประมาณนั้นนั่นเองครับตัวนี้เครื่อง80ครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องช่วยนะครับ น่าจะเครื่องที่เรากดคาไว้ 75% นะ เอาละฮะแล้วตรงนี้มีการ teleport ไปครับจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับมีปลอกแขนกันอยู่ครับใจปลอกแขนไปเลยครับ วิ่งติดนิดหน่อยครับแล้ว Little Girl จังหวะนี้ต้องฉีกออกมาครับแล้วช่วยทางด้านของตัวเซียขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับอาจจะต้องฮิวอ่ะ มาฮิวหน่อยฮิวหน่อยโอเค เดี๋ยวเรา regroup heal กันก่อน2คนครับหวังว่า Little Girl จะยังไม่ล้มนะ ไปยาวๆเราฮิวเสร็จแล้วฮิวเพื่อนอีกนิดนึงครับ Little Girl โดนไป1แผลครับตรงนี้ถือว่ายื้อได้นานนะเพราะว่ายื้อจนเราฮิวกันเสร็จ2คนครับมีเครื่อง1เครื่องครับที่ใกล้จะเสร็จครับ เดี๋ยวน่าจะต้องเปิดกล่องเพิ่มอีกกล่องหนึ่งจะได้อะไรนะ อุ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ไม่ว่าล้มด้วยอยู่ใกล้ไม่ว่าล้มด้วยไอเสียไปปั่นเครื่องเดี๋ยวเราช่วยเอง ไอเสียไปปั่นเครื่องเพื่อนโอเคนะคะนะคะนำหอมสักจึกหนึ่งไม่ตีว่ะเขาไม่ยอมตีว่ะเขารู้แหละเขาตีเขาจะเสียเวลาเช็ดเลือดเช็ดเลือดไอ้นู่นนี่นะเอ้ยแต่ว่าอุ้มมันไม่เช็ดเลือดนี่ว่ะ เดี๋ยวเราอ้อมเดี๋ยวเราอ้อมเดี๋ยวเราอ้อมได้อยู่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 ที่แปลว่าได้อยู่ที่แปลว่า ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเราช่วยเราแป๊บ ไม่รู้ว่าเพื่อนมันกดไปเพิ่มเท่าไหร่แล้วนะน่าจะ99แล้วหรือเปล่ากระจกไปโอเคสวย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 ตีไม่ได้เตะมาได้ครับนอนไปเพื่อนออกเน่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  แยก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 เพื่อนสายเราตรงเพื่อนสายเราตรงพับมาอยู่เวลาครับโอเคตัวนี้ Infinity จูครับเล่นได้อยู่ น่าจะถ้าเกิดมี basement ตรงนี้น่าจะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องนะไม่น่าจะมีใครลือนอกจากเรา ถ้าเกิด Little Girl ล้มเขาน่าจะจุดนะครับไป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 ฟิวตับไปมาดูดิว่ากล่องนี้จะได้อะไร teleport ครับ ไอ้นี่มัน teleport เข้าเครื่องเดียวมันห่วงเครื่องน่าดูเหมือนกันนะเดี๋ยวระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของตัว skin ไปด้วยครับผมจะให้ดูเอาเพื่อนจุดเครื่องสวยสวยเลยสวยเลยสวยเลยตรงนี้ โอเคอุ้ยได้ปืนอุ้ยของดี เฮ้ยช่วงนี้ผมได้ปืนบ่อยมากนะ ได้ปืนโคตรบ่อย ไปครับไปครับสวยๆมีเพื่อนเปิดประตูด้วยเดี๋ยวเราไปซับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวรอซับเพื่อนนะครับรอซับเพื่อนนะครับ 21% ครับ ก็ทางด้านของ skin เนี้ยมันไม่มีแบบออร่าอะไรปลิวๆมานะเดี๋ยวลองเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยมันเห็นไหมว่าเรามีปืนมันเห็นไหมมันเห็นหรือเปล่าว่าเรามีปืนมาดิมีไฟวิวเอฟเฟกอยู่ครับ ยื้อก่อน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 เอ้ยกระจกมากระจกโอ้ย dungeon อยู่กับเพื่อน dungeon อยู่กับเพื่อน เอาละครับผมรอด3แบบสวยๆครับนั้นรอด3แบบสวยๆก็มาดิก็มาดิฮูคู สวยงามโอเคครับผมแล้วนี่ก็คือ skin ใหม่ล่าสุดของ painter หรือว่าจิตรกรครับที่มีชื่อชุดว่าเอโดกาวะรัมโปนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยละกันนะครับใครไม่รับก็ไปรับได้นะเพราะว่ามันรับได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะฮะวันนี้ผมน่าจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงบ๊ายบายสวัสดีครับ